ข้อที่ 4 เลย จงหาจำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร 676 และ 460 แล้วเหลือเศษ 1 เท่ากัน เพราะฉะนั้น มันคล้ายๆกับการหาอะไรเลย หรม.แต่ข้อนี้มันไม่ได้บอกว่ามันลงตัวใช่ปะข้อนี้มันแตกต่างนิดนึงเขาบอกว่ามันมีเศษด้วย เศษเป็น 1 เพราะฉะนั้นเราจะหาตัวไหน หาตัวที่มันเป็นเศษเป็น 1 เราเอาเศษไปลบก่อนไหมถ้าเอาเศษไปลบออก จะได้ตรงนี้เป็น 675 แล้วก็เอา 460 มาลบเศษออกเป็น 459 เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาตัวที่มากที่สุด ที่มาหาร 2 ตัวนี้ ได้ลงตัวก็จะทำให้มันไปหาร 2 ตัวนี้แล้วเหลือเศษอยู่เท่าไหร่ 1 ถูกปะเพราะฉะนั้นเราหาหรม.ของตัวไหนแทน หาหรม.ของ 475 แล้วก็ 675 แล้วก็ 459 แทน โอเคปะ เป็น 675 แล้วก็ 459 โอเคไหมพี่เริ่มจากเลขอะไรดี เลข 3 เนาะ3 2 6 3 2 6 3 5 15 ตรงนี้ 3 1 3 3 5 15 3 3 9 โอเคปะ เลขอะไรอีกดี เลข 3 ตรงนี้เป็น 3 7 21 3 5 15 ตรงนี้หารได้ 3 5 15 3 1 3 โอเคปะมีอีกไหมมีอีกไหม เลขอะไรหารได้อีกเลข 3 ยังไม่สุดเนาะ3 2 6 3 5 25 ตอนนี้ 3 1 3 3 7 21 สิ้นสุดหรือยัง 17 กับ 25 มีตัวไหนมาหารได้อีกไหม ไม่ได้แล้วถูกปะถ้าไม่ได้แล้วเราก็สิ้นสุดไว้ตรงนี้เลยโอเคไหมเพราะฉะนั้นเราจะได้หรม.คือ ตรงนี้คูณกัน 3คูณ3คูณ3ได้เท่าไหร่เลย 27 เป็นคำตอบได้เลยไหมเช็คดูอีกทีคือหมายความว่าถ้านำตัวเนี้ยไปหารตัวนี้แล้วก็ไปหารตัวนี้เหลือเศษเท่าไหร่เลยเศษ1เพราะอะไรเพราะเราหาตัวที่มัน ลบ1ออกไปแล้วคือของ675แล้วก็459หรม.ของมันคือ27แสดงว่าถ้ามันเอา27ไปหารตัวเดิมมันอะที่ยังไม่ลบเศษออกอะมันก็จะเหลือเศษเท่ากับ1ถูกปะตามนี้เลยเนาะ ดูดีๆเนาะข้อนี้ไม่เหมือนข้ออื่นปกติเขาจะใช้คำว่าหาลงตัวเลยใช่ป่ะเราก็หาหรม.ของตัวนี้ได้เลยแต่ข้อนี้มันไม่ใช่ไงข้อนี้มันยังมีเศษถ้าเราอยากจะหาเนี่ยก็เอาเศษมาลบก่อนแล้วจึงหาหรม.หลังจากนั้นได้หรม.ปุ๊บถ้าเรายังไม่แน่ใจลองเอากลับมาหารดูก็ได้ว่าเศษมันเป็น1จริงไหมโอเคป่ะ
เจ๊เจ๊มาดูคลิปความรู้กันเถอะ
ไม่เอาอ่ะ
วิธีการชวนเพื่อนมาดูคลิปความรู้
เฮ้ยเฮ้ย โอเคดูก็ได้
อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาดูคลิปความรู้กันนะคะ